เลขนำข่อยบ่นี่
เลขอีหยัง
อย่ามาเบิ่งดูนี่ โอ้ย งวดก่อนเพิ่นให้ 06 นี่ 07 ข่อยเป็นเอา 07 ข่อยซื้อเบิดซุโตเด้ บ่ซื้อแต่ 58 กับ 06 ซุเที่ยซื้อนำลาวเบิดหลายแล้วแหม
จังซั่น
นี่งวดก่อนนี่นะ ถืกคู่งวดคู่งวด
มันบ่แม่นนี่แหม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับ Jedank มื้อนี้ในคลิปหวยของอาจารย์ดีค่ะ ถึงเวลาแล้วเพิ่นได้ส่งมาให้แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจที่บ้านที่ทางอำเภอวาริน จังหวัดอุบล หรือว่าทางส่วนต่างๆของภาคอีสานเฮา ทางอีสานตอนใต้เนาะ น้ำท่วม ขอแสดงความเสียใจนำ คุณพิมพ์พรเจ้าของบริษัทแคยูสกิน เพิ่นก็ฝากข่าวมา เพิ่นก็ได้ทำอาหารแล้วก็นำเสื้อผ้าไปแจก เพิ่นบอกว่าบอก Jedank แหน่เด้อ ผู้ใดอยู่แถววัดแสนสำราญหรือวัดผาสุกน่ะ ก็ตอนนี้กำลังเดือดร้อนอยู่เด้ คนอยู่ข้างวัดน่ะ เพราะว่าอากาศหนาว น่าสงสารมาก น้องหมาน้องแมวทรมานละกันหลาย อยู่หม่องส่วนต่างๆ เพิ่นก็ซ่อยเบิดล่ะค่ะ แต่ว่ามันซ่อยบ่ทั่วถึงเนาะค่ะ ผู้ใดก็มีจิตศรัทธาอยู่แถวๆใกล้ๆ ก็อยากให้นำอาหารทุกอย่างล่ะค่ะ เสื้อผ้า ตอนนี้หนาว ต้องการเสื้อผ้ากันหนาว เครื่องนุ่งห่มเนาะค่ะ มีหยังก็ไปแจกได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าแต่ข้าวเนาะค่ะ อย่างอื่นก็ข้าวกับน้ำนี่ล่ะ เพิ่นอาศัยอยู่ข้างวัด กลางถนน ข้างหนทางเนาะค่ะ หลายหม่องหลายแห่ง เพิ่นก็ฝาก Jedank ว่าให้ประกาศให้แหน่ ผู้มีอันจะกินอยู่แถวๆใกล้ๆนั่น ก็แบ่งปันกันแหน่ เพิ่นว่าเพิ่นก็ซ่อยเหลือสังคม เพิ่นว่าตอนนี้ออกซ่อยทุกมื้อทุกมื้อ แต่ว่าเพิ่นก็ลำบาก แต่ว่าเพิ่นก็เป็นสุขใจอุ่นใจ เห็นความลำบากแล้วน้ำตาเพิ่นสิไหลค่ะ น้ำตา Jedank ก็สิไหลคือกัน ได้ยินน้องหมาน้องแมวอีก หมาแมวอีก คนอีกเนาะค่ะ ได้รับความเดือดร้อน ไร้บ้านอยู่แล้วบ่แล้วก็เพิ่นอยู่ข้างถนนหรืออยู่ข้างวัด ที่เพิ่นจัดให้อยู่ บ่ทั่วถึงค่ะ ทางรัฐบ่ทั่วถึงแน่นอน ทางรัฐก็เพิ่นก็ไปลงพื้นที่ แต่ว่าจั่งมันหลายที่น่ะค่ะ มันเป็นบริเวณกว้างนะ จังหวัดอุบลเนาะ หม่องนั่นแหน่ หม่องนี้แหน่ เพิ่นก็ไปบ่ทั่วถึง คือจั่งข่าวอมรินทร์เข้าไปนี่ล่ะ บ่มีบ้านใด บ่มีผู้เข้าไป อมรินทร์ได้ไปเจอ เพิ่นก็ระดมทุน Jedank ก็ได้โอนไปทางคุณนั่นแล้ว สิฝากคุณพิมพรอีกทีหนึ่งเนาะ ซ่อยเหลือกัน คุณพิมพรเพิ่นก็เงินบ่อึดดอก แต่ว่าเพิ่นก็ไปซอยทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ ผู้ใด เพิ่นก็ซอยบ่ไหวนั่นนะ มันหลายทาง ทางรัฐบาล ทางหน่วยงานต่างๆ ทางอำเภอก็ซอยเหลือบ่เบิดค่ะ ไปบ่ทั่วบ่ถึง ก็วอนท่านที่อยู่ไหนอยู่ใกล้ก็นำข้าวปลาอาหาร หรืออันนี้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มผ้าห่มนี่ เสื้อผ้ากันหนาวนี่ เสื้อแขนยาว ก็เอาไปบริจาคได้เนาะค่ะ เพิ่นก็ฝากข่าวมา เห็นแล้วสงสาร จ้แดงเอ้ย น้ำตาไหลว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ เห็นแล้วน้ำตาสิไหล แม่นอยู่ ตั้งแต่อยู่บ้านเฮายังหนาวยังทรมาน หาเสื้อผ้ามานุ่งอบอุ่นเนาะ อันนี้ก็หนาวเด้ค่ะ หนาวอยู่บ้าน จ้แดงก็หนาว 2-3 มื้อแล้ว ได้นุ่งเสื้อแขนยาวแล้วค่ะ เนาะ ก็ฝากไปทางจังหวัดอุบล ส่งกำลังใจไปให้เด้อค่ะ สู้ๆ เด้อ สู้ๆ นะคะ เอา เว้าแล้วมันเศร้าค่ะท่านผู้ชมเนาะ เว้าแล้วเศร้า ทุกข์ใจแทน จ้แดงก็อยากซอย อยากซอยเด้ หนึ่งอยู่ไกล อยู่ไกล คันแม่นอยู่ใกล้ๆ นี่ก็สิซอยเหลือคือกันล่ะค่ะ คันเฮาบ่ท่วมเนาะ ก็อยากไปซอยคือกันล่ะ แต่อยู่ไกลเกินเนาะค่ะ ก็ฝากหน่วยงานใดที่เพิ่นรับบริจาคก็ฝากซอยเพิ่น อมรินทร์เพิ่นก็ลงหลายพื้นที่ รอรัฐบาลก็บ่ไหวดอกค่ะ บ่ได้ง่ายๆ กว่างบประมาณสิมา เพิ่นก็ซอยได้เท่าที่เพิ่นซอย เรื่องที่คนก็ควักเงินในกระเป๋าเด้ ฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายมูลนิธิ ฝ่ายนั่นฝ่ายนี้น่ะ เนาะค่ะ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด ไกล ไกลเกินค่ะท่านผู้ชมเนาะ เทิงภาระหน้าที่การงานของเฮาก็ส่งใจไป ส่งเงินไปให้ผู้เขาเจ้ามีหน้าที่ ก็สู้ๆ ค่ะ เอ้า เว้าหลาย มันเศร้าแล้วมันหาความสิเว้าก็บ่มีค่ะ เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อยู่แถววัดผาสุกเด้อค่ะ หรือวัดแสนสำราญเนาะค่ะเนาะ คนอยู่ข้างเขาเจ้าต้องการเสื้อผ้า แล้วก็ต้องการอาหารค่ะ บ่พอ คนเข้าไปก็บ่พอ เอ้า หรือทุกจุดล่ะค่ะ อยู่ใกล้หม่องใดก็ให้กันอยากกันกินเด้อค่ะเด้อ อยู่ใกล้ๆ กันก็ได้ หม่องบ้านน้ำบ่ท่วมนะ เอา ฝากซื้อแคลเซียม ผู้ใดแก้ปวด ปวดขา แม่นหยังล่ะ <laughs> ยายขวัญ เจ้ามาหยัง เจ้าสิมาบอกเลขบ่ ฮะ เว้ามา เว้ามา
เอา เลขก็อยู่นำเจ้ตั๊ว
แคลเซียมบำรุงกระดูก แก้ปวดกระดูก ปวดเกา
เลขดีเลขดัง
นะคะ ก็สั่งซื้อครีมเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ อันนี้ของเฮาก็อันนั้นอยู่เด้อ ขายเป็นชิ้นก็ขายค่ะ ส่วนมากคนเก่าเขาเจ้าซื้อซ้ำมาก็ในครีมนี่ล่ะ ได้ขายดิบขายดี อ๋อ เว้าพื้นเพิ่นน้ำท่วมว่า สิฝากเงินไปให้คุณพิมพรเพิ่น อันซอยเพิ่นอยู่ดอก อ๋อ เอามาเบิ่งหวยอาจารย์ดีนำกันค่ะบัดนี้ เลขนำข่อยบ่นี่
เลขอีหยัง
อย่ามาเบิ่งดูนี่
โอ้
งวดก่อนเพิ่นให้ 06 นี่ 07 ข่อยเป็นเอา 07 ข่อยซื้อเบิดซุโตเด้ บ่ซื้อแต่ 58 กับ 06 ซุเที่ยซื้อนำลาวเบิดหลายแล้วแหม
ว่าจังซั่น
นี่งวดก่อนนี่นะถืกคู่งวดคู่งวดมันบ่
เออ แม่นนี่แหม เจ้าคือว่าจังซั่น คือเขียนไว้อย่างดี เฮ้อ คือบ่ซื้อ
นี่เพิ่นเฮ็ดให้มาจังซี่ สูตรของเพิ่นน่ะ ข่อยก็เขียนตามเพิ่น เออ อันนี้ 50,000 50,000 นี่ ข่อยก็เขียนตามเพิ่น นี่ชุดใหม่นี่ ชุดใหม่นี่
ชุดใหม่นี่
นี่ชุดใหม่นี่ เข้าตาเจ้าบ่ 16 17 18 85
เจ้ ตัวนี้เด้อ
86 นะ
ตัวนี้เด้อ ตัวนี้
เออ ข่อยก็ว่า
ตัวนี้เด้อ
แม่นอยู่ ข่อยก็ว่าจั่นล่ะ
อันนี้คันตัวรองมันคือตัวนี้
57
ตัวรองมัน นี่ ตัวรองมันตัวนี้
ข่อยก็ว่า
เจ้าซื้อนี่ ซื้อนี่ นี่
ข่อยว่าสิใส่สามตัว ใส่ 085 085 นี่นะ จะว่าบ่ นี่ค่ะ
หลักร้อยเขาบ่ได้มา
85 86 แล้วก็ 76 บ่แม่น 86 บ่
นี่ล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อบัดนี้ เดี๋ยว จะเบิ่งนำข่อยแหน่ ข่อยแฮงปั๊มปั๊มเปื้อเปื้อเขียนผิดๆถูกๆอยู่ นี่เลขลาวให้มานี่ 76 เออ ข่อยมัก 76 นี่ล่ะ เอา ผู้ใดเห็นจริงละ
85 กับ 86 มันเรียงกันอยู่ เพิ่นคือเอาไปเขียนไว้นั่นเด้อ
เอา ข่อยลืมแหม ข่อยลืม 85 ข่อยเลยบ่มีหม่องเขียน เลยไปเขียนใส่เทิงๆ นี่ นี่ อุ๊ย แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลงแบบนี้ เพิ่นให้เขียนเอา เพิ่นให้เขียนเอา นี่ 7 7 งวดก่อนเพิ่นอัน 501 มันออกอยู่ตัวพี่ 0 อัน 15 ลืมตัดให้เพิ่นว่านะ คันแม่นงวดก่อนนี่นี่ เออ งวดก่อน แต่ว่ามันก็ถืก 06 อยู่เต็มๆ เนาะ
ซุมนี้มันเข้าเลขวันนี่ 5 นี่มันเข้าเลขวันนี่
สามตัว 76 กับ 79 แต่ว่าข่อยมัก 76 นั่นล่ะ
เจ้ามัก 7 ติ
ข่อยมัก 76 กับ 8 ข่อยมัก 7 กับ 8 อยู่ มัก 8 ล่ะ มักหลาย แต่ว่าถ้ามาในนี่ข่อยว่าแม่น 76
โอ้ย ซื้อแล้วก็บ่
67 ล่ะ ตัวข่อยว่านะ
ซื้อมันก็ซื้อแล้วบ่ถืกแล้วก็บ่มีเงินสิใช้
นี่ล่ะมัน
เลขพ่อลุงวันหนึ่งหันบ่มีหอน
ข่อยก็เสียย้อนลาวสองงวดแล้ว ก็ข่อยสิบ่นั่น
แต่ว่าลาวก็คัดถืกอยู่เด้ 18 เนาะ มันไปออก 15 ลาวก็หลักหนึ่ง ลาวก็ถืกอยู่เด้
แม่น
เลขพ่อลุง
เลขเซียนไชยาติ ก็ถืกตัวหนึ่ง อันข่อยถูกมาสอง ข่อยบ่ถูกมาสองงวด ข่อยละเครียดแฮง ข่อยเบิดหลาย ข่อยเบิดเลขนำเพิ่นหลาย ข่อยว่าข่อยสิแทงหนักๆ คันข่อยได้หลายสิให้ค่าน้ำนำ ข่อยว่า แต่งวดนั้นมาแล้วบ่ถืกเลยบัดนี้ คันข่อยว่าสิให้ลาวนั่นนะ บัดนี้ข่อยเลยว่าข่อยเสียหลาย ข่อยเลยสิบ่มองแล้ว ข่อยว่านั่นน่ะ บัดนี้บังเอิญ 07 กับ 59 มันมาตรงกัน มาตรงกันกับเจ้าอื่น ข่อยก็เลยซื้อหนัก 07
นั่นล่ะ ก็นัก 07 นั่นล่ะ ก็ว่ามันสิบ่เป็น
แต่เก่าซื้อเต็มชุดมันก็บ่หลายเนาะ หกตัวหนึ่งเนาะ
หกตัวหนึ่ง
งวดนี้
เจ้าก็บ่
งวดนี้บ่มอง 16 17 18 นี่บัดนี้ นี่แหละ
เจ้าลงคลิปแล้วบ่นี่
บ่ นี่กำลังสิลงแล้วนี่ แม่น กำลังลงอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ เจ้าก็สิได้ยินเสียงอยู่นี่ล่ะ 76 มันอาจสิเป็น 79 ได้ เขาว่าเนาะ หรืออาจสิเป็น 16 กับ 17
ข่อยว่ามันเจ้าลงแล้วดิเจ้
หวยอาจารย์ดีนั่นนะ
เออ เจ้าลงแล้ว ยังบ่ลง ข่อยได้เบิ่งคลิปเจ้าอยู่แหม
นี่ตัวนี้อยู่บ่ ยังบ่ทันได้ลง
แม่นบ่
เออ แต่งวดก่อนนี่มั้ง งวดก่อน 06 07 01 55 55 ข่อยแฮงซื้อ
มันตรงกันกับนั่นติ
แม่น มันตรงกับเจ้าอื่น
เอาเด็กน้อยซุมนี้กลับแล้วติ
บัดงวดนี้เฮามัก 8 มันสิออก 17 16 พุ้นเด้อบัดนี้ แต่ก็ซื้อไว้เบิดซุโตแล้ว บ่พลาดดอกงวดนี้ เอา ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ